เดี๋ยวจองจงคืนนัวลันซตูนะอ่านูนากูยลออ่าแนะนําเนยทีละเคียร์ซอวิธีการสร้างเครื่องสร้างของเดี๋สร้างอ่าเครื่องออนไลน์เดี๋กูมอเอาไปดูพงยูอไปอ่ฮอลเกนลกนงเททาชิกชิตามุชอ่ชิฮายลมียตอเราจกูก็คงละยาเวลาลเคียร์ วันีเด็กคลิปวิดีโอส่ตัวเยอโดยเฉงากุช่องยูทูบนะเนอ่าวันนี้เนอจะเน่อ่ากาเราต้องแต่รูปเพลย์สตอร์นะยางารูปเพลย์ส o ตอร์จะเน่เราช้รูปบน่เราใชวรูปแอปยาเรอรู้แอปลาซาด้านะเน่โชว์เดอรวลาซาด้านะยาลาซาด้า

โจขอเดียไทยแลน,นด์นะนะโจ้าเจ้ะไทยนะเจ้านึงยก no ok okay. ่อนโน่เดียโยีภาษาอังกฤษโบราณเดียภาษาไทยจะเป็นมือเลือกขอภาษาไทยอยาโอเคแต่เรานอนจะแน่คำ่เาเจ้ราน้นมม้นอนจะนึ่งเีน้เรื่องตตม้บัญชีเสื่อมเจหลลาหรู้ราด้เราจะได้ลองก้าทั้งเร่ขอ บัญชีอขอเงื่อนงกเนาะนะจะเนีเรามุงเจ้าอ่ะขอเดียเข้าสู่ระบบหรือว่าสมัครเป็นสมาชิกอย่ะเราขอเข้าสู่ระบบนะจะเนี้อก็อยู่ล็อกอินอย่าเดี๋ยวยู่อยู่ชุมม์เบอร์ไทยหรือชุมม์เบอร์ีนเนี่ยเรามุนล็อกอินเจ้าเฟซบุ๊กอ่ะเลยอยาเดี๋ยวกูเกิลกูเกิลเราต่ออ่ะจะ cái log in to Facebook ạ, dạ. sẵn trong mà như Facebook, chỉ cần các có Facebook đó. Chỉ cần cốt nhân nhận. ok, đó nó chạy xem trò từ Facebook là trên nền cái tài Facebook đó đâu số này ạ, Chỉ nền muốn à, khó dạ. คนน่าน่าตั้งสินค้าอ่ะจะมน่กุยลำมูแนะนาไปสร้างเครื่องอย่าสร้างเครื่องจอยสร้างไี่จาที่อยู่ไดาที่สร้างรถซทไปได้เจมบอนะนะสมมติเียวยจสร้างรูชอหน้นั่อ่งไงนียีน่ลงคาทอนเิมเตาโตนะูกชอนะยเแนงูโต้เดี๋ยวเพิ่มรถเข็นอย่า เมงเลือกไซ,อซเอ็มบอสมุมกุเจ้ไซเอ็มนี่ยกูเพิ่มลดเข็นอ่านในกจอยู่เลือก,อกส,อสี่อยกเจ้าสี่เอ่อสีสี่ด้านนะเพิ่มไปที่ลถเขนจ้าบานอน่นเราเจ้าส่วนเรเข็นอะยนกแ่มึงก็จขอเข็นนะอ่าเจ,าจา้าขอนอนเจ้าอยากแขอสร้างซื้อนะเลยอยากได้มนะึงเต่าโดนหนรู้คเขานะ เดี๋ยวรูกชอตแล้วน,น,น,นะเต่ากันเตะตัวไม่ทุ่งนายอ่ะเจ๊กรณล้นี้น้องอนาะจะได้หมุกเพิ่มที่ยูอย่อ่ะหนึ่งโมขอที่ยู่ส่วนนั้นนะหนื่งโมเรื่งกาขอสำล้หน,น่อยอ่ะอ่าหนึ่งหออน,นึ่งโมเราขอเดี๋ยวนันะขอเพิ่มที่ยู่นั่นนะจะได้หมุกเต่าเราขอเพิ่มที่ยูอย่อ่ะ ถ้าสกุมากูเนื้อทึ่ทึ่มัวใจกูยัลมังเคล็ดแน่เียวเนื้อชอบที่ยูดีใจอย่างการ็ขอแก้ไขะทนเจ้า่อเจ้าลีกูจะนอนกมั้ยนอมื่อนองคครอยาขอที่นายนองคครจังวัดเนี่ยจังวัดนองใครออขอที่อ้อนะจะยออที่ยูบ้านเล็กที่อ่ะ ที่อยู่บ้านเลยที่ถนนนะแขวงตำบลน,นะจะได้จอหนึ่งห้าเจ็ดมู่ที่สามถนนมีไซยอย่างถนนมีไซย์นะนยอนสาขามีไซยนะตำบลมีไซยอำเภออำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายอย่างจังหวัดหนองคายอย่างสี่สิบสามพันอย่างจะขอเลขที่อาคารนะชิจอลโตอ ขอชื่อนานสกุลผ <computer> ู like parole, ้ฮับนายจะโตโจในนุ่มเบย์หอนายอย่างนุโยกุลุ้นเบย์อยากวังกลัวนะจะโจเบต้าจะตามด้วยเบอร์โทรอย่างเบอร์เบอร์หูเตาเทมเบอร์วอทแอปอย่างมั่วอีตูวเสือเราโจอีตัวเสือเราเตาทีเขาจะแจ้งที่จะโจกันไล่ตรงเบอร์วอทแอปอ่ะจะขอตลอดนะยจะขอเบอร์โทรโทรศัพท์มือถือนุโยอดสาขาที่หนองคายที่อย่างนี้โจลอยตรงเบอร์สุด เบส้องต้งเดี๋ยวแล้มาเนื้อสาขาหนองคายจะเน่ยถงเจ้าเจลินี่ขอกูเจานะ้าหน้าซื้อมา,จ,าจะเถ้าต้นเน่ยจะเนี่ยเมุนโตเตรียมบันทึกเลยบันทึกปุ๊บมันจะไล่เล,ย,ลยอ่ะจะเถ้าตัวจะนี่ยสร้างเครื่องสร้างของจะเนี่เต่านะี่ยจะได้จะในหมูโ่โตขอแต่สำราญเงินนะี่ยจ้อ่าหนือว่าขอแต่สำราญไปทางวาสาะสำรัญไปทางหมดเลยสำราญอ่า ใช่บัตรเครดิตบ่นี่ยวิธีกดเคี่ยนันมีสำหรับไปทางเนี่ยยาสำหรับไปทางหนึ่งม้วนยี่ง่างองแต่สำหรับไปทางนี่ยจะได้มักัคนนจนยจะด้สร้างซื้อเะร้าอะไซื้อมาเนี่ยเจกด้คลิปนอเรเคียได้ในนาเื้อเี่ยแเราตื่ชิงคะเชียเขาตือจะขาดใจทีนองเโซนคอมเมนต์หัวข้านองเานะ 你别个心进来头，我赚到。